ตัวละคร Wanda ถ้าจะบอกว่าตัวละครตัวนี้ตายไปใน Earth หลัก หรือ Earth 616 ก็อาจเป็นไปได้ แต่เราอาจจะได้เห็นตัวละคร Wanda จาก Earth อื่นๆ หรือจักรวาลอื่นๆ หรือไม่แน่เนี่ยก็อาจจะเป็น Wanda ตัว เนื่องจากว่าในหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine เนี่ยเราได้เห็นรูปปั้นของ Scarlet Witch ปรากฏอยู่ที่ The Void อย่างชัดเจน หรือไม่แน่ Wanda อาจจะถูก TVA จับตัวมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับ กลับมาที่ซีรีส์ comic Avengers Children Crusade Wanda เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงความจริง จนทำให้เธอไม่มีความทรงจำใด ๆ ที่ผ่านมา ซึ่งเธอเนี่ยดันไปแต่งงานกับดร.Doom ซึ่งดร.Doom เชื่อว่าพลังมหาศาลของ Wanda จะสามารถช่วยเขาสร้าง multiverse ให้ได้ตามที่เขาต้องการนะครับ ซึ่งทฤษฎีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ใน Avengers Doomsday แน่นอนว่าดร. Doom อาจจะลักพาตัวบิลลี่แม็กซิมอฟและก็ทอมมี่แม็กซิมอฟบิลลี่เนี่ยมีพลังเหมือน Wanda โดยเฉพาะพลัง Chaos Magic หรือพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้ แล้วการลักพาตัวลูกๆของ Wanda ก็อาจจะเป็นตัวล่อให้ Wanda ปรากฏตัวออกมา เพราะว่า Doom คิดว่าพลังของ Wanda สามารถที่จะช่วยดร. Doom ในการสร้างจักรวาลใหม่หรือทำในสิ่งที่เขาได้วางแผนเอาไว้นะครับอัครคิดว่า 2 ตัวละครนี้ระหว่าง Doom และ Wanda มีเหมือนกันก็คือความสูญเสียที่ทั้งคู่ได้เจอมาครับ